เมื่อคืนนี้ดูใช่ไหมคะ แล้วก็ เพิ่งสังเกตว่าเราร้องไห้ทุกฉากเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เออ
ก็มีคนชื่นชมก็ถือว่าหายเหนื่อยค่ะเพราะว่าละครเรื่องนี้เราก็แบบว่า
มีคนเป็นห่วงนะ
ทุ่มทั้งกายทุ่มทั้งใจอะไรอย่างนี้มี
ณเดชน์ห่วงณเดชน์ ส่งจดหมายหาคุณ
ได้ feedback ดีๆ
จอม ไม่เสียแล้ว
พี่ชมเอง
พี่ชมเองก็ดู หนูกำลังเล่นมือถือแล้วเด้งขึ้นมาว่าชม is material like mention ใน story หนูก็รีบเปิดเลยแล้วก็อ้อดีใจค่ะที่พี่ชมดู
แต่หนูท้องแล้วเหรอคะ
ท้องแล้วนะคะ กี่เดือนคะมิสซิง ในเรื่องเขาไม่ได้ระบุว่ากี่เดือนค่ะ แต่ว่าไม่น่าจะไกลมั้งคะเพราะว่าท้ายเรื่องก็ไม่ป่องไม่อะไรค่ะ
แต่คนแซวเยอะหนูรู้สึกไงบ้างคะแบบคนอินแล้วก็มาแซวอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตกใจนิดนึงค่ะที่แบบว่าอยู่ดีๆมาก็ท้องแล้วเหรออะไรอย่างงี้แต่ก็ ดีนะคะคือไปไหนมีแต่คนเรียกว่ามิสซี รู้สึกเท่ขึ้นมายังไงก็ไม่รู้
อืม แต่เราเล่นเราก็เหนื่อยมากใช่ไหมจากที่เราทำ
ก็พอสมควรเพราะมันเป็นดราม่าแบบชีวิตจริงค่ะก็เลยมันต้องทุ่มใจมากๆค่ะ ก็เหนื่อยนิดหน่อยแต่ว่า feedback ดีก็หายเหนื่อย
ย้อนไปก่อนท้องก็ต้อง love scene เนาะ
ต้อง love scene นิดนึง
เป็นไงบ้างเอ่ยค่อนข้างแบบ
เห็น ก็ดีนะคะ เป็นอีกแบบหนึ่งที่แบบว่าผู้หญิงแบบว่าเอาสิเอาสิอะไรอย่างเงี้ย
คิมมาแซวไหมย่า
คิมแซวไหมคะคิมเบอร์รี่แซวไหม
อ่า
คือคิมไม่ได้แซวค่ะ แต่ว่าที่หนูขำมากๆ คือคิมกลายเป็นคนที่แบบว่าบุคคลที่ต้องระวังตัวเพราะมีแต่คนอยากขับรถชนเพราะว่าอยากแบบว่าได้พี่หมากอะไรอย่างเงี้ย ก็ตลกดี
ค่ะก็ถือว่าเป็น love scene หนักหน่วงของหนูเรื่องนึงเนาะ
ก็คือทุกอย่างในเรื่องนี้มันสุดโต่ง
อ่า
ก็ เป็นอีกอารมณ์หนึ่งแต่ว่าก็ <laughs> เป็นประสบการณ์ใหม่แน่นอนค่ะ
เล่นจนผอมเลยค่ะใครดูละครจะเห็นว่าโอ๊ยน้องย่าผอมมาก
อืม
มันถ่ายนาน
ผอมไปกี่โลเอ่ย
น่าไม่เยอะค่ะ น่าจะแบบว่าแค่2 โลไม่เกินกว่านั้นแน่นอน
ค่ะก็พี่ณเดชน์ว่าไงบ้างคะ
กับเรื่องนี้เหรอคะ
เอาหมายถึง
ก็ เขาก็บอกว่าเฮ้ยอยู่คงเหนื่อยเนาะแบบว่ามันร้องไห้เยอะมากเลย
อืมมี feedback ว่าไงคะเมื่อคืน
ก็ดีนะคะ ได้ข่าวว่าหลายคนใส่แว่นไปทำงานเพราะว่าตาบวม
อืม
พี่ณเดชน์ร้องไห้ด้วยป่ะ
เออพี่ณเดชน์ว่ายังไงบ้าง
พี่เน็ตเมื่อคืนนี้ถ่ายละครไม่น่าจะได้ดู
อ
ญาญ่ากับกระแสข่าวเกี่ยวกับพี่ณเดชน์ก่อนหน้านี้
ืมอ่ะ อืม
ได้คุยกันบ้างไหมฮะสองคนพอจะทราบข่าวไหม
ไม่ได้คุยค่ะ มันเป็นเรื่องที่ sensitive อยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้แบบว่านั่งคุยกันว่า you ตอบแบบนี้ I ตอบแบบนี้ไม่ได้อะไร
เหมือนมีคนถามมาว่าแบบเราโดนตำหนิจากพี่ณเดชน์แล้วก็ผู้ใหญ่ที่เราพูดไปอย่าง
ไม่เลยค่ะ ไม่มี feedback แบบนั้นเลย
แต่วันนี้เราพูดน้อยมากเลย
ก็ พูดไปแล้วไงคะ พูดไปแล้วก็เลยปล่อยให้พี่ณเดชน์ได้พูดบ้าง
ประกอบกับวันนั้นหนูอาจจะดูหน้านิ่งๆหลายคนก็เลยเอ๊ะหรือว่าแบบโดน
คือหนู
หรือว่าโดนดุหรือเปล่า
ไม่ให้พูด หรือว่าหนูงอนพี่ณเดชน์
ไม่คือหนูอะหนูกำลังหน้านิ่งเพราะว่าหนูกำลังฟังอยู่ว่าพี่ณเดชน์เขาจะตอบว่าอะไร
แต่จริงๆแล้ววันนั้นก่อน
งอนพี่ณเดชน์ มีงอนกันไหมคะกลับไป
ไม่งอนเลยค่ะ ทั้งคู่ไว้ใจกันว่า ไม่ว่าจะตอบยังไงคือเรารู้อยู่แล้ว ว่าอะไรเป็นยังไงก็ไม่ได้ซีเรียส
ก็
ล่าสุด
พอใจกับคำตอบเนาะ
ก็โอเคค่ะหนูไม่ซีเรียสเลยค่ะ ที่เขาอะไรก็ happy ที่จะตอบแบบนั้นหนูก็ happy ที่เขา
แต่ก็มีข่าวเมาส์เนาะว่าแบบห่างๆกันช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ห่างได้ไงคะถ่ายละครด้วยกัน7 วันเจอหน้ากันทุกวันเลยค่ะ ไม่ห่าง
ก็
มันมีกระทู้ออกมาอันนี้ค่ะว่าเป็นเหมือนคู่จิ้นที่แบบว่าคบกันจริงนอกจอแล้วก็แบบตอนนี้เริ่มห่างกันแล้วเพราะว่าฝ่ายชายมีคนใหม่
อันนี้
คนเลยตีความว่าเป็น
คนเลยตีความใช่ว่าเป็นแบบวายหรือเปล่า
ไปถามพี่ณเดชน์เอาค่ะ แต่ว่า ไม่นะ
ไม่ห่างอยู่กับ
อยู่กับพี่ณเดชน์ตลอด
ใช่ค่ะก็ตอนนี้ถ่ายละคร7 วัน หนูว่ายากแหละที่เขาจะไปเจอคนอื่นเขาเจอหนูทุกวันเลย
ก็มั่นใจกัน
เราต้องไปถามพี่ณเดชน์เอา
เพราะว่าหนูคุมแล้ว
ไม่ค่ะ
ไม่คือไม่มีคนอื่นแน่นอน
เอาค่ะถามพี่ณเดชน์ถามพี่ณเดชน์
คือตอนนี้ไม่ตอบแล้วเพราะว่ากลัวเหมือนจะเจอกระแสครั้งที่แล้วหรือเปล่าคะ
ให้พี่ณเดชน์ตอบดีกว่าค่ะ
แต่พูดถึงแฟนคลับ NY ก็เชียร์อยากให้เป็นคำตอบเดิมๆอะไรเงี้ย เราว่า
เหมือนที่เราตอบ
เหมือนที่เราตอบ
ที่บอกว่าเรียกแฟนก็ได้
คือหนูไม่ได้บอกว่าเรียกแฟนก็ได้หนูบอกว่าแล้วแต่คนจะคิดใช่ค่ะก็เป็นคำตอบที่หนูว่าหนูให้มาหลาย ๆ ครั้งแล้วค่ะ
อย่างนี้มันวันหลังว่าถ้าตอบที่เราต้องมีการคุยกันก่อนไหมครับว่าเฮ้ยเตรียมกัน
ก็น่าจะดีนะคะเผื่อใครตอบไม่เหมือนกัน ก็จะงานเข้าใช่ค่ะ
แต่พอณเดชน์ตอบไปวันนั้นมันก็เหมือนแบบ
เหมือนไม่
หน้าเรา
เขามองว่าไม่แมนด้วยอ่ะ
หนูไม่รู้สึกแบบนั้นค่ะเพราะว่าคือด้วยการที่เขาเป็นเขาเขาก็ตอบมาประมาณนี้มาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนมองว่าพี่เขาไม่ปกป้องเราเลย
หนูแข็งแรงค่ะหนู
strong
strong
แต่ว่าวันเดียวกันมันประกาศผลมีภาพแบบว่าพี่ณเดชน์โอบหลังหนูอะไรเงี้ยแล้วหลายคนก็ฟินว่าเออดูแลกัน
ก็อย่างที่เขาบอกค่ะก็คือเขาก็ ให้ดูที่การกระทำอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเขาค่อนข้างจะห่วงเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลับมาเขาก็ไม่อยากดูฉาก love scene ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงเหรอคะอันนี้ไม่รู้
ก็ให้ดูที่การกระทำเนาะ
ไม่ค่ะ
จะมีงานคู่กันอีกไหมคะ มีไหมถึงงานถ่ายแบบ
มีเรื่อยๆค่ะ มีเรื่อยๆค่ะ ก็ จะมีละครอีกสองเรื่องด้วย
งานอีเวนต์นะคะพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยคู่กัน
ไม่รู้ค่ะ ไม่แน่ใจค่ะแต่ว่ามีแน่นอน
เดี๋ยวเคลียร์เนาะไม่มีมือที่สาม
เลยอ่ะ
ให้พี่ณเดชน์ตอบค่ะเดี๋ยวงานเข้าอีก
เดี๋ยวงานเข้าอีก
เดี๋ยวงานเข้าอีก
โอเคครับ